สวัสดีครับนี่เราช่องคุณพ่อการ์ดไฟท์ครั้งนะครับ เย่ Marvel Snap นะก็หลังจากที่อัปเดตนะนี่ season pass นะครับที่ Of Future Past มาคุณพ่อเพิ่งจะเติม pass เพื่อที่จะเอา nimrod นะครับเพราะว่า บอกตามตรงว่าตอนที่มัน spoil skill อะโอเค คิดออกคิด combo ออกว่าเล่นกับอะไร แต่ว่า ไม่น่าสนุกไม่น่าเก่ง จนได้มาลองเอง โคตรดีเลยแบบโคตรสนุกนะ combo แบบมันมากนะฮะ ก็จะเป็น nimrod นะครับ ก็ deck อย่างที่เห็นนะ ชื่อ deck มันเป็น test นะ เพราะเพราะว่า แสดงว่าอาจจะมีเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามนะ ก็ test แล้วถือว่าดีไหมก็ถือว่าโอเค เข้ามือมากๆหนึ่งตัวนะฮะ เล่นได้สนุกสุดๆนะ อ่ะ โครงก็เป็นโครง deck ระเบิดบอร์ด ธรรมดานี่แหละ ก็เป็นโนวานะฮะ อ่า ถูกบึ้ม ทุกตัวบนบอร์ดบวกหนึ่ง cost หนึ่งหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Squirrel Girl นะฮะ ก็ cost หนึ่งหนึ่งลงมาลากกระลอก กระลอกน้อย หอยแครงมา locate ละตัวเนาะ แล้วก็ใช้ Force Force เอามา buff พลังให้กับ nimrod นะฮะ อ่า ตัวต่อไปพลังจะบวกสองก็จะเป็น nimrod ที่ยืนเจ็ดอ่าคาเนชลงมาบึ้มบึ้ม locate ตัวมันจะบวกสองต่อหนึ่งตัวที่ถูกบึ้ม เวนอมเหมือนกันลงมาบึ้ม locate ก็บวกพลังตาม ตามตามตัวที่มันกินมันกินเท่าไหร่ก็บวกพลังเท่านั้น อิเล็กโตรเอามาบวกพลังให้ เอ้ยเอามาบวก อ่าอิเล็กโตรมันจะไป combo กับ nimrod แล้วก็ อ่า มันจะลงเป็นอิเล็กโตรใช่ไหม turn สี่จะลงเป็น ชูริ turn ห้าอ่ะไม่ใช่สิ turn สามเออ turn สี่ลงเป็นชูริ turn ห้าลงเป็น nimrod หรือ turn ห้าลงเป็น nimrod และ turn หกลงเป็น อ่า อานิมโซล่าแล้วก็ลงเวนอมมาปิดก็ได้ หรือจะลงสลับกันก็แล้วแต่แล้วแต่มันขึ้น ก็ เมื่อเปิดตัวจะบวกหนึ่งจีแล้วก็ทำให้ทั้งทำให้ทำให้ทั้งเกมมันลงการ์ดได้ turn ละใบนะถ้ามันอยู่ในสนามก็ ลงมาแล้วเทคนิคอย่างหนึ่งก็คือเอาให้มันโดนเวนอมกินหรือคาเนจกินเราจะบวกหนึ่งจี้ทุก turn แต่ว่าเราจะลงการ์ดได้มากกว่าหนึ่งนะฮะ คิวมองเกอร์เอามา จริงๆคิวมองเกอร์ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ว่าเอามาเพราะว่าใส่เดท และใส่สกอร์ Squirrel Girl ทำให้ไอ้เจ้าคิวมองเกอร์ค่อนข้างมีประโยชน์ในการเรียกเดท ชูริเอามา buff พลังให้กับ nimrod นะมันจะเป็นตัวละสิบ แล้วก็ nimrod นะครับตัวใหม่ก็พลังห้าห้า อ่าเมื่อมันถูกทำลายมันจะไปสร้างตัวมันเองใน locate อื่น ก็ อย่างที่บอกถ้าเอามาเล่นกับอานิมโซล่าบึ้มปุ๊บมันจะสร้างไปสองตัวแล้วก็อานิมโซล่าสร้างอีกสองตัวเท่ากับว่า ถ้าเล่นกับชูริมันจะออกมาเป็นสิบอ่า locate ละยี่สิบสองข้างค่อนข้างจะแบบ แบกแบกมากๆซึ่งถ้าอานิมโซล่าไม่ขึ้น turn หกเราจะลงเป็น เวนอมกับคาเนจแทน แล้วก็แซนแมนเผื่อ เผื่ออะไรไม่ขึ้นไม่มีอะไรเล่นแต่ว่าแต่ว่าดันอิเล็กโตขึ้นดันลงไปแล้วก็ หนึ่งหนึ่งเราลงได้หนึ่งเขาลงได้หนึ่งแถมแซนแมนโดน buff เป็นพลังห้าแล้วด้วยนะ แล้วก็อนิมโซล่านะฮะก็เหมือนเดิม ไม่เปิดตัวบึ้มบึ้มมอนบึ้มการ์ดหนึ่งตัวใน locate ที่มันอยู่แบบสุ่ม แล้วก็ไปสร้างอีกสองตัวใน locate อื่นมันบอกว่าบึ้มเพราะฉะนั้น ถ้ามันอยู่ในอ่าวากันดาหรือโดน armor lock อยู่ก็บึ้มไม่ได้นะฮะ แล้วก็เดทนะ อ่า คอร์สลดหนึ่งตามตัวที่มันบึ้มนะตามบึ้มบอร์ดอ่ะ ก็หมดแล้วเท่านี้ ปะไปลองเล่นกันดีกว่า เหมือนเดิมนะเกมต้องปิดเสียงนะฮะอาจจะมีเสียงพัดลมเข้านะเพราะว่าร้อนเหลือเกิน แล้วก็ แรงคุณพ่อตกไปไกลมากเลยเพราะเดือนที่แล้วคือเล่นน้อยมากเดือนที่แล้วคุณพ่อไปเล่น ยูกิซะเยอะนะ <laughs> เล่น Master Duel ซะเยอะนะฮะ ของไม่ค่อยจะ ขึ้นเท่าไหร่อย่างน้อย nimrod ขึ้นมาให้เล่น อ่าคามาทัช คามาทัชกับเอเล็กโตรโอเค น่าจะพอไหว เราจะได้จี้คูณสองเลยนะ อืมเดอะลาฟ นี่เดี๋ยวต่อไปถ้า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 ต่อไปอ๋อไม่ได้ถ้าเพราะเราลงอ๋อได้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  <laughs> คุณดูบอกตกลงตกลงได้ไม่ได้คุณพ่อจะได้หรือไม่ได้ ไปอย่างสองรอบนะฮะเราจะพวกหนึ่งจี้สองครั้งสองรอบ ถ้าถ้าถ้าปกตินะจะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอา ไอ้นี่มากินเพื่อที่จะไม่ turn ต่อไปลงการ์ดได้มากกว่าหนึ่งใบ แต่ว่าข้อเสียของอันนี้คือแบบ อืม มันเสียคาเนจไปแล้วอะ เนี่ยเห็นไหม อ่ายิงสองรอบ nimrod จะได้ถูกยิงสองรอบ อืม อืมอืมอืม ต้องแบบนี้แหละ nimrod จะตัวค่อนข้างใหญ่ แต่ว่าเอ่อฝั่งตรงข้ามก็ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะ ซึ่งถ้าให้ดีอ่ะมันไม่สมควรที่จะเป็น อ่าฟอร์สไงมันสมควรเป็นชูริ <laughs> แต่ตรงข้ามถูกกินนะเพราะฉะนั้นเดทเราก็ได้เพิ่มพลังด้วยนะครับ เนี่ยมันสมควรจะเป็นชูริ อ่า เราต้องกิน nimrod แน่ๆแล้วอะ แล้วเหลือคอร์สอีก ก็อาจจะต้องลงเป็นเดทแหละ ไม่ snap เนาะเล่นอย่างนี้ก็ไม่ snap อยู่แล้วแหละ อ่ะ โอ้ขนาวโอเคดีนะช่องกลางเรายอมแพ้ไปแล้วนะ เรามาเล่นช่องข้างแทน ซึ่ง เออไหวไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าไหวนะ เงียบ เพราะ nimrod มันไม่ใช่ skill พวกไอเนี่ย เงียบ ไม่ ไม่ไหว ถ้าลง ถ้าลง deck ขวาก็ถือว่าโอเคนะแต่ว่าเราไม่ได้เล่น deck ที่มันเป็น deck ไอ้นี่ไง deck ระเบิดไง ถ้า deck ระเบิดก็ คุณพ่อก็มีคนาวฮัลโหล มีโนฮัลโหล แต่ว่าเนี่ยมัน deck อีก deck หนึ่งนะ แล้วก็ที่แพ้เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะ แพ้แบบลง locate ผิดอะลงซ้ายขวาอย่างเงี้ย ทุกครั้งเลย แล้วก็ถ้าเป็นชูริอย่างที่บอกนะ nimrod จะบวกสี่สิบชนะแน่ๆ แต่ไม่ใช่ไง <laughs> ปัญหาคือ อ๋อ ไม่ใช่ชูริฮัลโหล Squirrel Girl กับฟอร์ดเนี่ยใจตรงกัน แต่ของเราสวยกว่านะฮะ <laughs> รูน locate locate วานิลาเนาะอู้โอ้คาเนชเอาไงดี เอาไงดี เพราะว่าถ้าเราลง โอเค ลงอิเล็กโตร ถึงแม้จะเสียแต่ว่าก็ยังถือว่าได้นะ อ่า เสียที่ เสียที่เราจะได้บวกหนึ่ง จีทุก turn อย่างที่เมื่อกี้เราทำ เพราะว่ามันเป็น skill เกิดตลอด เมื่อเปิดตัวไปแล้วมันจะบวกหนึ่งจี้ทุก turn อยู่แล้ว ค่อนข้างจะคุ้ม แล้วก็เราจะลงได้มากกว่าหนึ่งใบ เพราะว่ามันกลายเป็นฮอกแล้วนะฮะ อืม แต่ nimrod ไม่มา <laughs> เอาไงดี เอ้า ยังเอ้า กลายเป็นฮักแล้วยังอยู่อีกเหรอ แต่ว่ามันก็พูดไม่ถูกนะ เพราะว่าไอ้นี่มันไม่อยู่แล้วอะใจตรงกันอีกรอบ ชูริ อืมหืมอ่า มีโนแน่นอน ดูทรงแล้ว น่าจะลงโน สักที่หนึ่ง อืม มาตอนนี้ช้าไปเกิน มือมีแต่ตัวใหญ่เนาะ อ่ะ เสี่ยงดวง อ่ะเขายอมแพ้เฉย อ่ะ แสดงว่ามีโนเล่นผิดนะ หรือว่าคิดว่าโนจะขึ้นมือเหรอ น่าจะอย่างนั้นมั้ง ต่ออีกสัก สามสี่ ตาเนาะ แล้วก็ช่วงนี้ rank เวลาอัพ rank มามันจะบวกให้อีกห้านะฮะ ก็ถือว่าโอเคเป็นช่วงโบนัสเนาะ อัพ rank กันได้รัวๆ ซึ่งเวลาเล่นจะมีหรือเปล่า <laughs> อ่ะ ชูริมา คาเนชมา nimrod จะมาไหม nimrod มาละ เวนอมจะมาไหม <laughs> รูน อืม อืม เป็นซะอย่างนี้ ไซร็อก อ่าสวยไป ฝั่งตรงข้ามสวยแน่นอนนะหนึ่งตัวนะฮะ เออเราก็ค่อนข้างจะเล่นยากนะ แป๊บหนึ่งนะ ฝั่งขวาเราค่อนข้างจะชนะแน่ๆหนึ่งข้าง อืม บิชอฟ นี่กะเผื่อนี่อย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอ้ไม่มาด้วย แย่แล้ว อืม ไม่ได้ อืม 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 อ่ะ น่าจะไม่ไหวนะ turn นี้แปลกๆ แปลกๆ turn นี้ ตานี้ไม่ใช่ turn นี้สิ เบลอๆนะ เล่นแบบเบลอๆ ฮึม เป็นซะอย่างนี้ อืม อ่ะ เน่าเหมือนกัน เก็บมาทีละหนึ่งแต้มเนาะ แปลกเกิน คือแบบ ตอนที่ test test เองก็โอเคนะ มันก็ขึ้นมือดีนะ ทั้งของเล่นมาอัดคลิปที่ไรมือเป็นอย่างนี้ทุกที ตั้งแต่คลิป Black Panther นู่นเลยนะ ซันสปอร์ตโดนแน่ ถ้าไม่เคลือบโดนแน่นะฮะ ซันสปอร์ต กระรอกที่สวยอยู่ อืม แหมเสียดายไม่มีโนนะ ถ้ามีโนนี่แบบมือบึ้มบึ้ม โอ้ ได้ ได้ ได้เวนอมมาอีกใบหนึ่ง บึ้มทิ้งเลยแล้วกันเผื่อ turn สี่ turn ห้าอะไรลงมา อ่าไม่ต้องบึ้มเขาบึ้มให้แทน แต่ว่าเราไม่ได้อะไรเลยนะได้แค่ dead นะฮะ dead เราการันตีว่าไอ้นี่แน่นอน ไป <laughs> มาทำไมเยอะแยะ อืม Mister Negative อีกแล้วเหรอช่วงนี้เจอบ่อยมากเลย อืม nimrod มาแล้ว ปัญหาคือเราต้องบึ้มอิเล็กโตรด้วย แล้ว turn ห้าแล้วด้วย อืมได้แค่นี้แหละ แฟม ว่อง ว่องกลับ โอ้เกมบิด ยิง nimrod ยิง nimrod มาแหละเดด nimrod มา nimrod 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 แหละอิเล็กโตร <laughs> โอเคก็อันนี้ก็จะมี combo ตลกตลกให้ดูนะฮะมันขึ้นอย่างนี้มาก็เล่น combo ได้แล้ว อ่าเริ่มแรกเลย เราก็ต้องลงอย่างนี้ แล้วเราก็ลงอย่างนี้ เพื่อที่จะ เออ คุณพ่อไม่กล้าลงซ้ายเลย ลงขวาแล้วกัน อ่าเพิ่มนึงนะตึ๊ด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  คาเนสอยู่ที่เดาเขาแล้วมันจะลงเป็นคาเนสปกติมันต้องลงเป็นเวนอมกับคาเนสแต่ว่าในกรณีนี้คือเราได้เวนอมมาสองใบ อ่ะอย่างนี้แล้วกันลองดู เวนอมตัวแรกมันจะบึ้ม nimrod nimrod มันจะบึ้มมาสองตัว ฝับ ใช่ไหมแล้วเวนอมตัวกลางก็จะได้พลังทั้งหมดมา เพราะฉะนั้นเวนอมตัวซ้ายมันก็จะบึ้ม nimrod อีกทีหนึ่ง แล้วมัน nimrod ก็จะบึ้มมันก็จะแยกเป็นสองตัวแฟบแฟบ White Tiger สองรอบ โอเคชนะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งถ้าบอร์ดเราไม่โดนยิงทิ้งโดยไอ้เจ้า เกมบิดไปก็ ก็จะดีกว่านี้เยอะและก็ไม่มีตัว sup ตัว buff nimrod เลย <laughs> แต่ที่บอกเอเล็กโตจริงๆแซนแมนเอเล็กโตจริงๆถ้าให้ดีจริงๆมี เอ่อมาจิกก็ใส่มาจิกได้นะไปเล่นเป็น turn เจ็ดก็ถือว่าโอเคทำให้บอร์ดเราเยอะขึ้นอีกนิดนึง แต่คุณพ่ออยากลองลองอิเล็กโตรดูไงเพราะว่ามันมีตัวกินเยอะไงเลยเอออยากลองเล่นดูอ่า โอเคชูริกับ nimrod <coughs> ชูริกับ nimrod สวยสวยจะจัด ขาดดูอย่างเดียว เออ ตัวกินล่ะตัวกินมาไหม อืม อืมเดทมา ตัวกินขอตัวกิน ฟุบ อืมเขาเล่นแต่คอร์สหนึ่งล้วนๆเลยนะนี่ แค่แบบขอโอ้โห โอ้โห ใครก็ได้มาบึ้มโลเคตขวาทีเซ <laughs> เกินไป เฮล่า เฮรา ฮึม เขา snap เราด้วยแล้วไง บวกสองเป็นสี่ เออคุณพ่อมาเล่นกลางกันแล้วกัน ยอมเสียซ้ายซ้ายไป อย่างน้อยๆเดทก็ได้บวกอีกสอง อ่ะ ไม่มีบึ้ม แหม่ บอร์ดเขาน่า ไอ้นี่น่าจะขึ้นมากๆเลยนะ ไอ้คิวมองเกอร์เนี่ย น่าจะขึ้นแบบสุดๆนะสัดสวยสุดๆนะ ถ้าคิวคิวมองเกอร์ขึ้นเนี่ย โอ้ย ตายละ <laughs> เล่นยากมากเลย อยากยอมแพ้มากเลยตาเนี่ย แอนแมนเนี่ย โอ้ ถ้า turn ต่อไปไอ้นี่มานี่จะเยี่ยม เยี่ยมหมวกเลย เยี่ยมหมวก เงียบ มาไหม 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 คิว เออ นั่นแหละ แค่นี้แหละ แค่นี้แหละที่อยากได้ ปะ ดูสิว่าจะไหวไหม <laughs> แฝบ หายก หายกตี้ ลงฮักมา ไม่ใช่ อุ้ยชนะแบบชิวเฉียดเลยนะเนี่ย ไม่ได้ชนะแบบไอ้นี่นะ ลืมไปว่าเราก็มีไซส์หนึ่งนี่ว่ะ มีพลังหนึ่งนี่ว่ะ ไอ้มีคอร์สหนึ่งนี่ว่ะ <laughs> ไอ้ Marvel Snap มันก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ มันแบบ นิดนึง ขออีกนิดนึงมันก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ของมาครบแต่ อ่ะ อย่างที่บอก หรือ หรือ อ่ะ เรามาจัดสดเลยละกัน เดี๋ยวคุณพ่อจะลอง เอ่อ turn ห้า turn หก turn เจ็ด เอ๊ะ ลองดูก็ได้ แต่คุณพ่อคิดว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ ถ้าเอาอิเล็กโทรกับ อ่า แซนแมนออกแล้วไปใส่เป็นไอ้นี่แทน คุณพ่อไม่ต่างกันนะ แต่ลองดู ลองแบบสดๆ อ่า อิเล็กโทรกับแซนแมนออกไปเป็น อะไรนะ เออ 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 อยู่ไหนเนี่ย อ่า อยู่นี่ มาจิก มาจิก เปล่าไปไหนแล้ว อืมอยู่นี่ แล้วก็แซนแมนเพราะว่าไม่ได้ใส่นั้นแล้วแซนแมนก็ต้องเอาออกเนาะ ก็ไปใส่ตัว อืม ใส่ใครดี อืม ตัวที่จะเหมาะกับ deck นี้ อืม ดีไหม อ่ะรู้แล้ว คิดอะไรไม่ออก ยัดเวฟเข้าไป บอกแล้ว deck deck มันเป็น deck test นะ อันนี้ก็กี่นาทีละ โอเคสิบเก้านาทีสักตาสองตาลองดูลองลองดูบิวนี้ดูว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าใส่เวฟไปเพื่อที่จะให้เราลง nimrod ใน turn ที่สี่ได้ ถ้ามันขึ้นในวงเล็บว่าถ้ามันขึ้น และดูมือ ฮัลโหล ฮัลโหล บาซิเนสเตอร์นี่แบบ เห็นแล้วอยากลงไอ้นี่มากเลย อยากลง เออ นั่นแหละ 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 ของดรีนะของดรี ของดรีแล้วคาเนช มันก็ดีไหมมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นก็โอเคแหละ ถือว่าไม่แย่นะ <laughs> ดีตรงที่เดทมันจะได้โดนในนี่ไปเรื่อยๆไง เดทมันได้ buff ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเหลือแค่หนึ่งใบ แต่ว่าให้ดีคือแบบมีอีกสักตัวหนึ่งให้มันกิน อีกสักสองตัวให้มันกินอย่างเงี้ยมันจะสวยมาก แต่ว่า มือเราไม่ค่อยมี จ้ะ แต่ว่ามือเราไม่ค่อยมีตัวเล็กมาเลยฮัลโหล นี่ก็จะกลายเป็น deck จาก deck ไอ้นี่จะกลายเป็น <laughs> deck ระเบิดบอร์ดเหมือนเดิม <coughs> อู้ไอออนฮาร์ด อืม อืม snap ด้วย ไปอย่างน้อยเราได้เดทที่พลังแรงๆนะ เดทพลังแรงๆโรก ทำไมเขา snap อ่ะคุณพ่อ snap มั่งดีกว่า แฟบเป็นเวนอมพลังแปดกินพลังแปดนะฮะ โคตรใหญ่อะคือแบบเห็นบอร์ดนี้แล้วอยากได้ไอ้นี่เลย อยากได้ อยากได้โนเลย คือโนโนปรับพลังได้ดูท่านี้นะ เคยทำมาแล้วแบบอู้สุดสุด แล้วก็เดี๋ยวจะโดนอะไร เดี๋ยวจะโดนไอ้นี่ยิงตายเหมือนเดิม ช้างสี <laughs> อืมอืมอืม ตอนนี้คุณพ่อคิดว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ ไอ้นี่เท่าไหร่แล้ว เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเล่นกับ มาจิกเพื่อที่จะไปเล่นท่าใหญ่แล้ว เพราะว่าแค่นี้ก็พอ แล้วเดี๋ยวซ้ายเราจะลงเป็นเดทกับอานิมโซล่านะฮะ ค่อนข้างจะเป็นท่าที่คุ้มที่สุดในตอนนี้แหละ เดทกับอานิม อืม คุณพ่อคิดก่อนนะ ถ้าเราลงอานิมก่อน อานิมมันจะบึ้มตัวเอง โอเค เราต้องลงเดทก่อนถูกแล้ว ป่ะ Snap แล้ว กลายไปเล่นเดทอีกแล้ว กลายไปเล่นเด็ก เด็กบึ้มบอร์ดอีกแล้ว ฮัลโหล ซ้ายเราปล่อยแพ้อยู่แล้วนะ คุณพ่อบอกไว้เลย แฟบ โอเค เพราะฉะนั้นได้กลางกับขวาแน่นอนนะฮะ แล้วมันก็แงบเข้าให้ แล้วก็แงบอีกทีหนึ่ง อ่ะ ได้อีกทีหนึ่งแฮะ นึกว่าไม่ได้แล้ว ได้อีกทีหนึ่งไหม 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 ไม่ได้แหละ โอ้โห เบน สวยอยู่นะ ฝั่งตรงข้าม แฟบ แล้วก็แฟบ ตัวใหญ่อยู่ แต่ว่าเราไม่ได้เล่นซ้ายไง เล่นกลางกับขวา โอเค ก็ประมาณนี้นะ ยี่สิบกว่านาทีแล้วประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไปนะ เดี๋ยวคุณพ่อไปอัด แวนซีโร่ต่ออีกนะแบบ เออ ช่วงนี้ไหนๆก็เล่นโทรศัพท์เยอะแล้วก็อัดอะไร deck ละกัน ไปลองเล่นลองจัดดูได้นะครับ อันนี้เป็นทั้งสองบิวเลยนะ ก็อย่างที่เห็น deck มัน มันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่าต่อให้ nimrod ไม่ขึ้น มันสามารถเล่นได้ด้วยตัวมันเอง โดยเดท ด้วยอานิมโซล่ากับ เวนอม ถึงแม้ว่า ถ้าอย่างที่เราต้องการจริงๆ คือเล่นกับอา nimrod แต่ว่าไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะ nimrod มันเป็นตัวที่แบบ อ่า บางคนก็ไม่เล่นกับอะไรกาแล็กตัสเนาะ ก็ไม่มี <laughs> เปิดไม่ออก <laughs> ก็นั่นแหละ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค คุณมากนะฮะสำหรับการรับชมไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ ได้กล่องเกลือมา โอ้ ในชื่อ โอเค แค่นี้แหละ ไปแล้ว สวัสดีครับ